อุ้ยแม่ดูพายนี้สิน่ากินมากเลยค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยลูก อุ้ยแม่คะแม่ทำให้หน่อยได้ไหมคะ โอ้ลืมไปเมื่อวานน่ะพ่อไปซื้อแป้งพายมานี่นา คุณผู้ชมวันนี้นะคะ คุณแม่จะสอนทำแป้งพายนะคะเอ้ยลืมตั้งกล้องเฮ้ยลูกขอยืมแท็บเล็ตหน่อยนะเดี๋ยวแม่จะเอามาถ่ายวิดีโอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาไลฟ์กับคุณแม่อีกแล้ว ตั้งกล้องนะคะ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะทำพายค่ะดูสูตรใน Google มาในอินเทอร์เน็ตนะคะ อัตมุดอินเทอร์เน็ต <laughs> ดูมานะคะ ลองทำกันดูเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีแป้งพายก่อน อันนี้คือแป้งพายสำเร็จรูปแล้ว แม่นะคะจะเอาหม้อค่ะ แล้วก็เปิดเตา ใส่เนื้อลงไป เนื้อนะคะซื้อจากแมคโครค่ะ ต่อไปก็คนนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วใส่น้ำ ต้มให้เดือด โอเค ต้มน้ำค่ะ ใส่เนื้อลงไป พอน้ำมันหายไปแล้ว เราเอาเนื้อนะคะ ใส่ไว้ในนี้นะคะ แบบนะคะเราสักครู่ค่ะ เอาเนื้อแล้วก็เอาพายค่ะ ใส่ลงไปในตู้อบนะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย แล้วเรารอสัก5 นาทีค่ะ เอ๊ะ ดูสูตรในอินเทอร์เน็ต อัตมุด เอ้ย อินเทอร์เน็ต โห น้อง น้องยังพูดผิดเลย พี่นิชาก็ยังพูดผิดเลย น้องคิดว่าจะได้หรือเปล่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอเคครบ5 นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะแป้งพาย พายน่ากินมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปให้ลูกๆกินกันเถอะ ลูกๆ อันนี้ให้น้องทีก้ากินก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่น่ะทำเยอะๆเลยเพราะว่าน่ะซื้อแป้งพายมาเยอะมาก ว้าว อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำเยอะๆเลย2 อันพอ โห โหข้าวเหนียวมะม่วงจากตู้เย็นเนี่ยโอ้โหหมดอายุหรือยังเนี่ย โหยซื้อมาเก็บตุนไว้ตั้งนาน โหหมดอายุหรือยังเนี่ยยังกินได้อยู่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นเปรี้ยวๆไปแล้วเนี่ยลองชิมหน่อยสิว่ารสชาติมันเหมือนเดิมอยู่ไหม รสชาติอร่อยดีนี่นะ นำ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  มาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะแป้งพายมากเลย อร่อยอร่อยนะคะอร่อยอะไรเนี่ย อร่อยมากนะคะเนื้อกรอบมากเลยเคยลองทำสูตรนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่อยากมาทำให้ทุกคน ลองทำตามนะอร่อยมาก พายอันนี้นะคะสุด สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะคะ มาให้ลูกๆกินกันดีกว่านั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อาทิก้าไปดู iPad ได้แล้วดูแท็บเล็ตได้แล้วค่ะโหแม่แป้งพายอร่อยมาก จริงเหรอลูกใช่แล้วค่ะพี่ชายไม่ได้กินเลย ก็ พี่ก็คิดว่างั้นแหละพี่ก็พูดตามหนูอ่ะ คุณผู้ชม อย่าลืมไปทำสูตรนี้ตามนะคะอร่อยจริงๆบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้คุณแม่จะทำพายเยอะๆเลย ทำขายเหรอคะไม่ใช่จะทำให้ลูกๆกินกลัวแป้งพายนะเสียซะก่อนกลัวแป้งพายไม่กรอบไม่อร่อย อ๋อ งั้นก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม มีน่ากินจังเลยลูกใช่แล้วค่ะ